ขั้นตอนของการสมัคร shopeepay เพื่อใช้ในการชำระค่าสินค้าออนไลน์นะคะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ให้ดาวน์โหลดแอป shopeepay มาก่อนนะคะ โดยเข้าไปดาวน์โหลดที่ App Store หรือว่า Play Store ค่ะ ถ้าระบบ Android นะคะ เข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็พิมพ์ค้นหาตรงช่องนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่า shopeepay ค่ะ แล้วจากนั้นก็กดค้นหาได้เลยนะคะ แอป shopeepay ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นกดคำว่าติดตั้งตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็รอการติดตั้งแอป shopeepay สักครู่นะคะ เมื่อติดตั้งแอป shopeepay เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีทางลัดของแอป shopeepay อยู่บนหน้าจอของเรานะคะ แล้วจากนั้นกดเข้าไปที่แอป shopeepay ได้เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าแอป shopeepay แบบนี้นะคะ ให้เลือกประเทศด้านบนตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นประเทศไทยแบบนี้ ซึ่งดาจะเลือกประเทศไทยนะคะ ก็ไม่ต้องกดเลือกแล้วนะคะ ให้มาใส่เบอร์โทรที่จะสมัคร shopeepay ได้เลยค่ะ กดตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรนะคะ เมื่อใส่เบอร์โทรเสร็จแล้วนะคะ ให้กดถัดไปค่ะ จากนั้นระบบจะส่งรหัส OTP ไปยังข้อความ SMS ของเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะคะ โทรศัพท์บางรุ่นเนี่ยจะมี pop-up เด้งมาแบบนี้นะคะ ให้นำรหัส OTP ตรงนี้ค่ะ มาใส่ตรงช่องนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าโทรศัพท์ของบางท่านไม่มี pop-up ของรหัส OTP เด้งมาด้านหน้าแบบนี้ ให้ไปดูที่ข้อความ SMS ของเบอร์มือถือที่เราสมัครนะคะ จากนั้นให้นำรหัส OTP มาพิมพ์ลงในช่องนี้ได้เลย จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ให้อ่านดูรายละเอียดนะคะ จากนั้นกดตกลงค่ะ แล้วจากนั้นให้ยืนยันตัวตนด้วยใบหน้านะคะ โดยให้เรานะคะไปอยู่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ ให้ถอดแว่นและก็ผ้าคลุมศีรษะออกนะคะ และให้กดคำว่าเริ่มการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นให้กดอนุญาตให้ shopeepay นะคะ ถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอค่ะ โดยจะกดคำว่าขณะใช้แอป หรือว่ากดคำว่าเฉพาะครั้งนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็ให้ส่วนของใบหน้าของเรานะคะ อยู่ในกรอบวงกลมนี้นะคะ ในระหว่างที่เราทำการสแกนใบหน้านะคะ ให้ทำตามคำแนะนำที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ในส่วนแรกให้กดถ่ายรูปด้านหน้าบัตรประชาชนนะคะ กดตรงกล้องถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้ถ่ายให้บัตรประชาชนอยู่ในแนวที่กำหนดนะคะ บัตรประชาชนต้องเป็นบัตรตัวจริงนะคะ โดยให้บัตรอยู่ในกรอบทุกส่วน เวลาถ่ายให้สามารถอ่านข้อมูลในบัตรได้นะคะ แล้วจากนั้นกดปุ่มถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นก็กดติ๊กถูกนะคะ พอถ่ายด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกลับมาสู่หน้าจอนี้นะคะ จากนั้นในส่วนที่2นี้ให้กดถ่ายหลังบัตรประชาชนตัวจริงของเราค่ะ กดตรงกล้องถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยให้บัตรประชาชนของเรานะคะ อยู่ในกรอบนะคะ แล้วก็กดถ่ายรูปได้เลยค่ะ และกดติ๊กถูกค่ะ จากนั้นก็จะกลับมาสู่หน้าจอนี้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งรูปของบัตรประชาชนตัวจริงด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ จากนั้นกดยืนยันได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นให้เช็คดูข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ว่าถูกต้องไหม ถ้าช่องไหนไม่ถูกต้องก็ให้แก้ไขนะคะ แล้วก็มาใส่วันหมดอายุของบัตรประชาชนด้วยนะคะ จากนั้นก็เลื่อนเลือกวันหมดอายุของบัตรประชาชนนะคะ ก็จะมีวันเดือนและก็ปีนะคะ ซึ่งพอเลือกเสร็จแล้วให้กดยืนยันค่ะ จากนั้นก็ให้มาเลือกอาชีพนะคะ กดที่อาชีพได้เลย แล้วก็เลือกอาชีพของเรานะคะ และจากนั้นใส่ชื่อบริษัทค่ะ ถ้าไม่มีบริษัทตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ จากนั้นนะคะก็ตั้งรหัสชำระเงิน 6 หลักนะคะจำรหัสนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วจากนั้นใส่รหัส 6 หลักซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อการยืนยันสำเร็จก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้ค่ะ ก็จะเป็นการยืนยันเสร็จสิ้นนะคะ ก็ให้เรากดตกลงค่ะ และนี่ก็คือวิธีการสมัครแอป shopeepay นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ